สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เก้าสิบห้า สำหรับพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นสาระในคลิปนี้ก็เป็นส่วนของทุเรียน และประเด็นในส่วนของทุเรียนนั้นก็กำลังเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แล้วก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะมากทีเดียวกับกรณีทุเรียนที่เข้าสู่สภาวะของการแตกใบอ่อน พี่น้องเกษตรกรครับ ในส่วนของเดิมนั้นในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเริ่มพบเห็นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของทุเรียนนั่นก็คือภาวะของการแตกใบอ่อน ซึ่งในการแตกใบอ่อนของทุเรียนนั้นก็ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องโดยธรรมชาติเป็นเรื่องที่ดีหมายความว่าเมื่อใบเขาครบอายุเขาก็ต้องแตกใบอ่อน ในส่วนของการที่แต่ละต้นจะแตกใบอ่อนเร็วหรือช้าก็ต้องขึ้นไปอยู่กับในส่วนของสภาพ ถ้าต้นที่มีอายุใบนานเกินสามเดือนเขาก็ต้องแตกใบอ่อน สำหรับสวนที่มีการให้อาหารให้ปัจจัยดีเขาก็จะแตกใบอ่อนได้มาอย่างมีคุณภาพในกรณีของฝนที่ตกลงมาก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน การแตกใบอ่อนอันเนื่องมาจากอายุเขาครบ แต่บางอย่างหรือบางส่วนนั้นถ้าเราไปดูในรายละเอียดให้ดีนะครับเราจะพบว่า กรณีของการแตกใบอ่อนของทุเรียนส่วนใหญ่จะแตกส่วนยอดส่วนที่หนึ่ง หรือในต้นที่สภาวะใบเสียหายจากกระแสลมส่วนที่สอง และใน ตำแหน่งของต้นที่ไม่ค่อยมีผลผลิต เขาก็จะแตกใบอ่อนได้เร็วกว่าต้นที่มีผลผลิต เหมือนอย่างกรณีในภาพเนี่ยส่วนบนจะไม่ค่อยมีผลผลิตเขาก็จะแตกใบอ่อนส่วนด้านล่างมีผลผลิตเขาก็จะแตกใบอ่อนช้า ฉะนั้นในเรื่องของประเด็นความห่วงใย ที่พี่น้องเกษตรกรได้ทราบและก็ได้เข้าใจถึงประเด็นปัญหาก็คือว่า เมื่อใดก็ตามที่ทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วผลทุเรียนอยู่ในระยะ ไข่ไก่ไข่ห่าน ปัญหาที่สำคัญก็คือการหลุดร่วงเพราะฉะนั้นคำถามที่ถามกันมามากก็คือ แล้วเราจะจัดการอย่างไร และผลอ่อนมันจะร่วงไหม พี่น้องเกษตรกรครับผมนำเรียนว่าทั้งหมดไม่ใช่สูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จ ไม่มีครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจก็คงเป็นเรื่องของการพิจารณา ถ้าเราย้อนกลับมาดูในความสมบูรณ์ คือหมายความว่า ทุเรียนของเรา มีคุณภาพใบที่ดี มีปริมาณผลที่ติดค่อนข้างจะมากลักษณะของผลก็ยัง เขียวสดใส นั่นหมายความว่าความสมบูรณ์เขาพร้อม ยังสมบูรณ์ดีอยู่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความเสียหายก็คงเป็นไปตามกลไกการธรรมชาติ หมายความว่าในส่วนของผลก็จะต้องมีการแข่งขันการเจริญเติบโตซึ่งกันและกัน เขาก็จะมีการหลุดร่วง ผลที่บิดงอเล็ก หรือผลที่ไม่สมบูรณ์เขาจะร่วงไป แต่ในขณะเดียวกัน ในส่วนของบางครั้งเราอาจจะเริ่มพบเห็นความเปลี่ยนแปลง จากทุเรียนต้นที่มีคุณภาพใบที่ค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์พอ ลักษณะอาการที่ติดตามมาก็คือพอทุเรียนแตกใบอ่อนหนามมันแดง คือถึงไม่แตกหนามก็แดงได้จากสภาวะความเครียด เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่เราพบเห็นณเวลานี้ ทุเรียนแตกใบอ่อนด้วยตามอายุ นั่นคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเขาแตกใบอ่อนด้วยในส่วนของเราเริ่ม เข้าสู่ระยะของการบำรุงผล มีการเพิ่มน้ำมีการเพิ่มธาตุอาหาร ส่วนที่สามก็คือจากกรณีฝนที่ตกลงมาในช่วงวันสองวันนี้ก็จะเป็นส่วนในการกระตุ้นหรือสนับสนุนให้การแตกใบอ่อนของทุเรียนนั้น มีปริมาณมากขึ้น เพราะฉะนั้น คำถามก็คือว่าแล้วเราจะจัดการอย่างไรดี ผลอ่อนที่เป็นระยะไข่ไก่ดังในภาพจะร่วงหรือไม่ พี่น้องเกษตรกรครับผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่า เราจะต้องหันมาทำความเข้าใจในส่วนตรงนี้ว่าการแตกใบอ่อน เป็นเรื่องของการนำพลังงานมาใช้ มาเพื่อการเจริญเติบโตของใบเพราะเขารู้ว่า เขาต้องสร้างใบใหม่สร้างโรงครัวใหม่เขาจึงจะเลี้ยงผลได้ ในส่วนที่สองผลเองก็ต้องใช้พลังงานที่มีอยู่ในการเจริญเติบโตก็เลยเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน ในอดีต เรามีการไว้ผลในจำนวนมาก เราก็จะชะลอการแตกใบอ่อนได้ แต่ในปัจจุบัน บางครั้งด้วยความที่เรานั้นต้องการที่จะให้ใบมีคุณภาพที่ดีเพื่อนำไปสู่การเลี้ยงผล เราก็เร่งการเจริญเติบโตปรากฏว่าถ้าทุเรียนของเรามีการแตกใบอ่อนในจำนวนมาก สิ่งที่จะเกิดเหตุการณ์ติดตามมาก็คือพลังงานที่มีอยู่จะต้องถูกส่งเคลื่อนย้ายไปที่ใบอ่อน พอใบอ่อนแตกจำนวนมาก ก็จะทำให้ผล ไม่เพียงพอต่อการใช้พลังงาน ดังนั้นในอดีต จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่หลากหลายตามที่ผมได้อธิบายว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จ อย่างกรณียกตัวอย่างในภาพครับคุณภาพใบ อยู่ในระดับปานกลางคือก็ไม่ได้เสียหายก็ไม่ได้สมบูรณ์มากเกิดสภาวะการแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้น เมื่อเขาแตกใบอ่อนผลอยู่ในระยะใดผลก็จะอยู่ในระยะไข่ไก่ไข่ห่าน สิ่งที่เราควรจะดำเนินการในดังลักษณะดังกล่าวก็คือการชะลอให้ใบเหล่านี้ แตกใบอ่อนให้น้อยลงหรือ การใช้ผลในส่วนตรงนี้ให้มีกำลังในการที่จะทำให้ดึงพลังงานไว้ก็คือการพ่นปัจจัยไปที่ผลโดยตรง ทั้งสองแนวทางสามารถปฏิบัติได้ควบคู่กันไป ยกตัวอย่างเช่น กรณีอย่างทุเรียนที่มีสภาพความสมบูรณ์ในภาพ เราก็ใช้ปัจจัยอย่างเช่นกรณีใช้ปุ๋ยทางใบ ศูนย์ ยี่สิบห้า สามสิบ หรือจะเป็น ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ หรือจะเป็น ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก เป็นปุ๋ยเชิงเดี่ยว เราทำการพ่นไปที่ใบ การพ่นไปที่ใบตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการชะลอให้เกิดการแตกใบอ่อน หรือไปชะลอการพัฒนาของยอด ซึ่งผลของการดำเนินการตรงนี้เขาจะอยู่ได้ที่ประมาณ เจ็ด วัน หรือไม่เกิน สิบ วัน แต่การใช้ปุ๋ยเชิงเดี่ยวเหล่านี้เราต้องทราบครับว่าเมื่อเราใช้ติดต่อกันหลายครั้ง ก็จะทำให้เกิดสภาพไวกล้าน ด้วยจากปัจจัยปุ๋ยที่เข้มข้นอัตราที่เราใช้ส่วนใหญ่ อย่างเช่นกรณีที่เราใช้ก็จะเป็น ห้าร้อย กรัมถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ในการใช้นั้นให้เข้าใจนะครับว่าเราจะต้องใช้เมื่อเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงคือเริ่มมีลักษณะใบอ่อนจะเริ่มยอดขยับ ไม่ใช่แตกใบอ่อนมาแล้ว อย่างกรณีในภาพ เราเริ่มพบเห็นหางปลาขยับเราก็จะต้องทำการพ่นควบคุม พ่นภายนอก ส่วนในด้านของใบอ่อน ต้องเข้าใจนะครับว่าใบอ่อนชุดนี้แค่ชะงักเท่านั้น เราก็จะรอโดยการใช้ปัจจัยเนี้ยพ่นสองครั้ง ห่างกันก็ประมาณ เจ็ด วันหรือไม่เกิน สิบ วัน ก็เท่ากับว่าผลอ่อนภายในจะมีอายุเกินระยะอันตรายนะครับ หมายความว่าผลเริ่มมีความแข็งแรง เราก็จะต้องปล่อยให้ใบชุดนี้เจริญเติบโตออกมาเป็นใบอ่อนให้ได้ ในส่วนที่สอง สิ่งที่เราดำเนินการก็เมื่อเป็นสูตรที่ในอดีต ผมเคยอธิบายเรื่องนี้แล้วว่าอย่าไปตัดแต่งหรืออย่าไปแต่งขาด เหมือนอย่างในโลกของสื่อโซเชียลที่ได้คำแนะนำไว้ ถ้าในกรณีที่เราใช้สูตรในแบบอดีตก็คือไว้ผลยังคงเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ใช่ไว้ทั้งหมดนะครับ ก็มีการแต่งบ้าง แต่ยังใช้ลักษณะของผลถ่วงใบ พิรัศกรแป้นไปดูได้เลยครับว่าต้นที่มีการแตกใบอ่อนส่วนใหญ่ผลผลิตน้อย ใบสูญเสียสมความสมดุลจากความเสียหายจากลมพายุมาก ถ้าต้นใดก็ตามที่มีผลผลิตยังคงอยู่ในปริมาณมาก การแตกใบอ่อนของเขาจะช้า ดังนั้นสิ่งที่เราจะปฏิบัติได้นั่นก็คือ การใช้ปัจจัยไปสนับสนุนที่ผลโดยตรง พูดกันในภาษาเราก็คือไปกระตุ้น ไปเร่งการพัฒนาผลให้เจริญเติบโตให้มีความสามารถในการดึงพลังงานมาแล้วให้แต่ละผลเนี่ยช่วยกันดึงพลังงานมาก็เปรียบเสมือนกับปั๊มน้ำขนาดเล็กที่มีอยู่ เพราะฉะนั้น ในส่วนของดอกทรงพุ่มเราใช้ปัจจัยคือปุ๋ยเชิงเดี่ยวพ่นควบคุมใบอ่อนหรือชะลอใบส่วนภายในเราก็จะใช้ปัจจัยมีในส่วนของสูตรพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของการใช้ปัจจัยสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คืออย่างกรณีการพ่นไปที่ผลโดยตรง เพื่อให้ขั้วเหนียว เพื่อให้ขั้วเหนียวมีอะไรบ้างก็มีปุ๋ยยูเรียคือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ชนิดพ่น มีแคลเซียมเดียวนะครับแคลเซียมที่เป็นแคลเซียมเข้มข้นอย่างเช่นโมฟรุตโมโนแคลโฟแมกแคลเซียมโบลอนสี่ร้อยหรือในส่วนของแคลเซียมต่างๆอะโทนิกอะโทนิกที่ในอัตราหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือจะเป็นในส่วนของไซฟามิน บี เค หรือกรดอะมิโน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปเติมพลังงานอันนี้คือส่วนที่ใบ เราไม่ได้พ่นใบเราพ่นไปที่ผลโดยตรงเพื่อเพิ่มพลังงานให้ขั้วเหนียว พี่น้องก่อนครับ การพ่นปัจจัยไปที่ผล กรณีใช้สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน สารสกัดจากสาหร่ายจะเป็นสาหร่ายเกอร์มาพลัสสาหร่ายไฮโซสามสิบ แอคติโว ไบโอโฟลหรือจะเป็นสปีดบูมหรือจะเป็น ที เค บูสเตอร์หรือจะเป็นเซเนกอน สองพัน นั่นคือปัจจัยที่ไปเติมพลังงานให้กับผลโดยตรง เพราะฉะนั้นในการพ่นปัจจัยเหล่านี้เราก็จะเน้นไปที่ผล ทำให้ผลเหล่านี้ ได้รับพลังงานแล้วก็ขั้วเหนียว นี่คือแนวทางที่สองที่เราต้องปฏิบัติควบคู่กันไป จนกว่าผลเขามีลักษณะของความสมบูรณ์แข็งแรง ในบางครั้งเราอาจจะเริ่มพบเห็นการหลุดร่วงบ้าง ก็ให้เข้าใจว่า เป็นการแข่งขันการเจริญเติบโตในกลุ่ม กรณีที่เราพ่นปัจจัยเข้าไปส่วนสำคัญนอกจาก จะช่วยให้ขั้วเหนียวแล้ว ก็ยังมีส่วนไปช่วยลดอาการหนามแดง ในสูตรสำเร็จที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับนั่นก็คือ ปุ๋ยยูเรียชนิดพ่น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ในอัตรา สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัม มีโมฟรุต อันนี้เป็นตัวอย่างของทีมเกษตร ในอัตรา สามร้อย ซีซี มีนิป หนึ่งร้อย ซีซี เป็นโบลอนเดียว โมฟุตเป็นแคลเซียมเดียว ซุปเปอร์ดีคืออะไร ซุปเปอร์ดีคืออาหารเสริมเข้มข้นในอัตรา หนึ่งร้อย ซีซี ซุปเปอร์แอคชั่น หนึ่งร้อย ซีซี ทำการพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง ก็จะทำให้ผลนั้นได้รับพลังงาน และก็ขั้วเหนียว นี่คือสิ่งที่เรายกตัวอย่างให้เห็นว่าเราสามารถป้องกันการหลุดร่วงและก็เพิ่มการติดผลให้เขาแข็งแรงได้ ในกรณีที่เรามองไปในอีกสภาพหนึ่ง ทุเรียนที่มีคุณภาพใบที่ดี ก็ให้เข้าใจครับว่าโรงครัวหรือแหล่งผลิตพลังงานตรงนี้เนี่ยเขามีเพียงพอละ ส่วนหนึ่งเอาไปเลี้ยงผล และส่วนที่สองถึงจะแตกใบอ่อนเขาก็มีพอที่จะไปเลี้ยงใบอ่อน เพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านมีทุเรียนในสภาพใบความสมบูรณ์เช่นนี้ ก็คงจะบอกให้รู้ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปควบคุมใบ เราจะให้ใบเขาพัฒนาเจริญเติบโตแต่เราก็จะใช้ปัจจัยในการเร่งให้ใบแก่ คือพ่นบำรุงใบให้ใบแก่ส่วนที่หนึ่ง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้อาจจะเป็นในส่วนของปุ๋ยทางใบที่เป็นส่วนตัวหน้าต่ำ มีในส่วนของตัวแมกนีเซียม มีในส่วนของอาหารเสริมต่างๆ ส่วนด้านภายในเราก็คงจะเน้นไปที่ผลตามสูตรที่ได้อธิบายมา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกัน สภาพใบไม่ดี เราอาจจะต้องควบคุมใบสักสองครั้ง ภายในเวลา สิบ วันครั้งก็เป็น ยี่สิบ วัน หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ใบเขาออกมา แต่ถ้าในสภาพใบที่สมบูรณ์เช่นนี้ เราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปคุมใบ เพียงแต่ว่าเมื่อใบเขาออกมา เราก็ให้ความสมบูรณ์เข้าไป เพื่อให้ใบนี้แก่เร็ว มีความสมบูรณ์ เขาก็เพียงพอต่อการที่จะนำไปเลี้ยง โดยเฉพาะในกลุ่มของผล เราจะสังเกตว่าทุเรียนต้นที่มีคุณภาพใบดี ทุเรียนก็จะหนามเขียวสดใส และในกลุ่มของตรงนี้ด้วยความที่เขาสามารถจะดึงตัวเองมาเพื่อการเจริญเติบโต แล้วก็เป็นระยะผลที่เริ่มค่อนข้างจะปลอดภัย อย่างในกรณีในภาพนี้ ผมก็ต้องนำเรียนว่ายังมีโอกาสและมีความเสี่ยง ถ้าคุณภาพใบเดิมดี เหมือนดังในภาพที่ได้แสดงให้เห็นดังภาพนี้ เราจะพบว่าในส่วนของผลภายในยังอยู่ในระยะที่ไม่มีผลกระทบ เราก็จะพ่นปัจจัยเพื่อเสริมไปที่ผลเพื่อให้ขั้วเหนียวให้บำรุงเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแสดงให้เห็นว่า มันเป็นความแตกต่างกัน ในกรณีผลที่เราเห็นนั้น เราจะเริ่มพบว่าเมื่อผลเข้าสู่ในระยะ โต ขนาดเริ่มเข้าสู่ระยะขวด หรือเกิน สี่สิบห้า วันขึ้นไป ผลโตแล้ว ผลเหล่านี้ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงภายในเมล็ด เริ่มสร้างเป็นวุ้นเป็นเมือก เพราะฉะนั้นผลเหล่านี้ ขณะนี้เนี่ย ยอดเริ่มขยับ ผลอยู่ในระยะตามในภาพ ตอบได้เลยครับว่าไม่มีผลกระทบใดๆ อาจจะมีส่วนที่จะทำให้รูปทรงบิดเบี้ยวบ้างเท่านั้นเอง ซึ่ง เราก็ใช้ปัจจัยไปบำรุงใบ อย่าให้ใบดึงพลังงานมา ใช้ปัจจัยไปช่วยที่ผล ในการช่วยที่ผลเหล่านี้ก็จะทำให้ผล ไม่บิดเบี้ยวหรือไม่เสียรูปทรง ดังนั้นจึงย้ำว่า ถ้าผลเป็นขนาดไข่ไก่ไข่ห่าน ใบไม่ดีหรือใบไม่สมบูรณ์เพียงพอ เราก็จะต้องใช้ปัจจัยปุ๋ยเชิงเดี่ยวคุมใบ และพ่นให้ขั้วเหนียวให้ดอกให้ผลสมบูรณ์ แต่ถ้าในกรณีที่ใบสมบูรณ์ แล้วผลอยู่ในระยะที่โตแล้ว ไม่มีผลต่อการหลุดร่วง แต่มีผลต่อการบิดเบี้ยวของรูปทรง ในกรณีนี้เราก็เร่งให้ใบเขาสมบูรณ์แก่ ส่วนที่ผลนั้นเราก็คงใช้ปัจจัยบำรุงต่อไป นี่คือแนวทางการจัดการที่เป็นคำตอบว่า ทุเรียน ตอนนี้แตกใบอ่อนมากเลย ฝนก็ตก แล้วเราจะจัดการอย่างไร ก็เป็นคำตอบในคลิปนี้ สวัสดีครับ